ครับ สวัสดีนะครับ ผมก็ ช่องอ้อพอเพียง Channel นะครับ ผมตอนนี้ก็ ถากหญ้าให้กับลุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในบ้านนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ออกมานั่งเล่นอยู่ด้านหน้าของ บ้านลุงนะครับ เป็นฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นบ้านของแม่คำใส นะครับ ซึ่งขายผ้าเสื้อผ้านะครับ นะ ก็ตอนนี้ก็เรายูทูบเบอร์ก็ไปนะครับ ไปมุง กับรถนะครับ รถสกายแล็บนะครับผม ที่มี FC ผู้ใจดีนะครับ นำมามอบให้นะครับ ให้กับแม่ผู้ใหญ่1คันนะครับ เป็นสีแดงนะครับผม แล้วก็ของ ลุงพลก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ คนละคันนะครับผม นี่นะครับมันก็เป็น รางวัลแห่งความดีนะครับ ของ คนที่ทำดีนะครับ พูดดีคิดดีทำดี สิ่งดีๆก็ย่อมมาหานะครับผมนะ แต่ทุกอย่างมันคือการเริ่มต้นนะครับ ผม สวรรค์ย่อมให้สิ่งที่มนุษย์ปรารถนาเสมอนะครับ แต่ในเมื่อถ้าให้แล้ว ไม่รู้จะ ครองเอาไว้ วันหนึ่งก็สามารถ กลับสู่ที่เดิมได้นะครับผมนะนี่ก็คือ สัจธรรมแห่งความจริงนะครับผม นะ บางครั้งคนเราก็ ต้องอยู่กับ โลกแห่งความเป็นจริงนะครับนะ ก็เหมือนกับปู่ปาริจิตนะฮะท่านก็ตั้งงาน ด้วย ศักดิ์ศรีนะครับบารมีของท่านนะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้ ยังจะไม่ลงสีลงสันนะครับ แต่ก็สามารถมองได้ว่า บารมีของท่านนั้นเต็มเปี่ยมนะครับผมนะ หลังจากที่ หลุดออกจากเครื่องพันธนาการนะครับผม นะ อิทธิฤทธิ์และปาฏิหาริย์ มีแน่นอนครับ แต่อยู่กับว่า ผู้ใดจะสามารถ ติดต่อสื่อสาร หรือสัมผัสได้นะครับผมนะ สิ่งเหล่านี้มันต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับผม จะบอกให้ใครรู้ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางคนก็ไม่ได้คิดเหมือนเรานะครับผม นะ มาดูนะครับตอนนี้ก็บรรยากาศ กลางวันนะครับผมก็สง่างามมากนะครับ นะ สวยสดงดงามนะครับผม ก็มี รถราก็วิ่งผ่านไปผ่านมานะครับ มาเยี่ยมชมมา
จะทำสวนหย่อมให้เพื่อนบ่
ไปถากหญ้ามา ฝากช่องกับผมหน่อยเลยพี่จิมมี่
ผมไม่ไลฟ์เลยนะ
อ้าว โอ้โหทำไมอ่ะ
ไม่ไลฟ์เลย
เป็นไรไม่ไรอ่ะ ไม่มีอะไรให้ไลฟ์
ไม่ไลฟ์มา3 วัน
อืม
เห็นไส้เขาบ่เนี่ย
ครับตอนนี้ก็ยังที่บอกนะครับ บางคนก็คิดว่า นะครับต้อง ตามลุงถึงจะมีให้ไลค์นะครับ ทั้งที่รอบบ้านลุงนะครับก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ให้กับ FC ได้มองเห็นนะครับผมนะฮะ ถึงแม้จะไม่เห็นลุงบ้างเป็นครั้งคราวนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วง เรียกว่ากักตัวนะครับผม
เห็นแต่ไม่บอก
ลุงก็อยู่ในบ้านนะครับ นะฮะ ผมก็ได้เข้าไปถากหญ้าได้ไปนั่งคุยเล่นกับลุงครับ
เวลามันนอนแล้ว
ในสวนนะครับนะ
เอาไปเก็บไว้
ลุงก็ยังสุขสบายดีครับผม
มันนอนแล้ว
ยิ้มแย้มแจ่มใสแข็งแรงดีครับ นะฮะ ตอนนี้กำแพงบ้านลุงก็ เสร็จไป 50% กว่าแล้วนะครับ คิดว่า 50% กว่าแล้วนะครับผม สวัสดีครับ
มาเมื่อวานเหรอคะ
มา เมื่อวาน
มาเมื่อวานเห็นเมื่อวานนี่ เห็นเมื่อวานน่าจะมาเมื่อวาน
ไอ้มานานแล้วครับแต่อยู่บ้านแม่คำใส
อ๋อที่มารอบนู้นเหรอคะ
ครับมาตั้งแต่รอบนู้นแหละแต่อยู่บ้านแม่คำใส ครับ
บ้านไม่คำใส
ครับ กำลังปรับภูมิทัศน์อยู่ เดี๋ยวต่อไปจะให้ไปไลฟ์สดตอนนั้นได้ เป็นบรรยากาศสวน หลังบ้านแม่คำใส เดี๋ยวจะชวนลุงไปด้วย ชวนลุงไปเที่ยวที่นู่นบ้าง ให้ลุงเปลี่ยนบรรยากาศไปนั่งเล่นบ้าง มีเถียงนาน้อย <laughs> เบาชิดไปทำไว้ด้วย ก็เดี๋ยวลุงก็ออกแล้วเดี๋ยวลุงก็ครบแล้ว
ค่ะสวัสดี อีกครั้งนะคะยินดีต้อนรับ
ครับ
ที่บ้านหนูนานะคะ ที่ต่อฝากช่องไว้กับหนูนะหนูนาค่ะ
โอ้ย
นะคะทีพี channel อยู่นู้นนะคะ ขออภัยด้วยนะคะกำลังชมรถใหม่ของพ่อผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่อยู่นะคะคันสีแดง
กี่วันแล้วเนี่ย
ฮะ
ครบเลยเหรอ
ใครลุงอะ ลุงใกล้ครบแล้ว
ส่วนทางนี้เป็นรถของลุงของป้านะคะ ก็คือรถสีน้ำเงินค่ะ เป็นรถบรรทุกอีตุ๊กตุ๊กบรรทุกของ ข้างหน้าเหมือนรถบรรทุกเป๊ะเลย
พี่ ไม่ถ่ายไหม
ค่ะ นี่ FC เหรอ
ก็เป็น FC นะครับ
FC สาย
สายบุญมาหาลุง
ไม่ใช่ญาติพี่ไม่ญาติพี่น้องที่มาเยี่ยม
รถออกได้
ไปเบิ่ง
เบิ่งเลยเด้ อันเดียวกัน
แบบ เดียวกันแหละครับผม
คนละเจ้า ผู้ใหญ่ที่เราของ
แบบเดียวกันครับ มาจากที่ไหนครับนี่
มาจากสกลค่ะ
โอ้โหไปไหนมากันครับ
ไปวัด
อ๋อครับ
วัดภูผาผึ้งไปวัดภูผา
อ๋อภูผาพึ่ง เออเนี่ยผมจะไปเที่ยวยังไม่ได้ไปเลย
ไปหรือยังคะหรือว่ากำลังไป
ไปไหน
ไปภูผาพึ่งยังไม่เคยไปที
เจ้าซื้อว่าไปไหน
ฮะ
เจ้าซื้อว่าไปไหน
เดี๋ยวผมคน
ซื้อในอันนี้เจ้าหาถามมึงดู
อ๋อครับผมอ้อพอเพียง Channel ครับ
เออข่อยบ่ฮู้จักหมดทอข่อยเบิ่งมาหมด่
เพิ่งเปิดช่อง เพิ งเปิดช่องครับ
เปิดได้กี่วันแล้ว
ได้10 กว่าวันครับ
โอ้ยแต่อยู่ตะกี้อยู่เฮ็ดหยังเขาจนรวยเลยเจ้าจะเปิดเนาะ
อ๋อ <laughs> ไม่เป็นไร
นี่แหละฮะ
รวยที่หลังก็ดังกว่าเนาะ
ที่เห็นที่ร้อย
อ้าวขายของหน่อยแล้วลูกค้ามาซื้ออ๋อมาครับ
ไม่
พระเดชพญานาคปะ
อันนี้คืออะไร
ไปค่ะ
อยู่นี่ก็ได้ดอก
เบิ่งนี่ก็พอนะ ก็ถ่ายไหม
โอ้ยมาถ่ายไปคุย
ผ่ามา
ได้แม่อาเรียน
บ่มีกล้อง
อันไปมุกดาหารไปทางนี้บ่
ครับไปบนอาหารมาทางนี้ครับผม
ต้องไป
แล้วเลี้ยวใส่
ผมก็ไม่รู้นะผมก็เพิ่งมาอยู่
เจ้าคนไทยใส่เจ้าจังเอาไทย
ผมคนกรุงเทพครับ
โอ
อ้าว
ครับ
แล้วมาทำอะไรเนี่ย
้ ก็บ้านนี่แหละ
ก็มานี่แหละครับว่าจะมาทำ YouTube เนี่ยครับ
ทำ YouTube นี่แหละ
ครับผม
เจ้า
ก็พอดี
มันก็มีทางบอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ติดโควิด
โอ
ก็เลยไปอ้ยู่บ้านแม่คำใส กำลังทำแปลงผักทำอะไรเล่นเรื่อยเปื่อยไป <laughs>
โอ้ แต่อากาศดีได้อยู่ตรง
อากาศดีได้เพราะว่ามัน
ครับดีดีดี
มันอยู่ตีนเขา
ไซ
เขาอันตรงไหนที่ชมพู่คือ
เขาเด็ก
อ๋อ ตรงนี้
เขาฝั่งพุ้นบ่
ครับเนี่ยลูกตรงนี้แหละ
ภูเหล็กไฟค่ะทาง
บัดมาเบิ่ง
ครับ
พุ้น
ตัวจริงเลยมันบ่คือในรูปเนาะนึกว่าเฮือนหลัง
ใช่ใช่ใช่ภูเหล็กไฟ ทางเนี้ยทางหลังบ้านแม่เขาเนี่ยขึ้นมา
เนาะ
ครับ
ว่าวันนึกว่าเฮือนหลังบ้านใหญ่ว่ะ เฮ็ดมาเฮ็ดให้นะเฮ็ด
แต่ก่อนก็อาจสิเป็นเฮือน
เออธรรมดาบ่มีฟ้าบ่มีหยังตั้งหน้านี่แหละ
อันสอง ชั้นคือเฮือนสมัยแต่ก่อนน่ะเนาะ
ไม่นี่เป็นแบบนั้นเลยของลุงเพียงแต่ไม่มีฝากั้น
เป็นแบบนี้บอก
ครับแต่ข้างหน้านี้ต่อมาใหม่
โอ้
หลังคาก็ประมาณนั้นเลย กำแพงเขาก็มาทำให้ลูก FC มาทำให้ ครับ
กำแพง
ทุกอย่างสวรรค์ FC ทำให้
เออแม่นความ
อ่าครับความดีครับ
อันนี้บ่ที่ว่าว่าสิเป็นโทษหั่นอันนี้บ่
ครับเนี่ย
โอ้ยน้อยเดียวนึงก็สิให้เป็นโทษอีหยังเนาะ
อ้าว
ว่าลูกป่าเหรอบอก
อันไหนครับก็ว่ากัน
มันเป็นที่ของใคร
ก็ของอาจารย์นู่นนะครับ ไอ้อะไรตรงนั้นที่แกให้ที่ลง
บ่กันละนึกว่ากว้างใหญ่ 4 ไร่5ไร่เนาะ
โอ้โบแม่นหมายความว่าตัดเอาไม้มาเนาะบอกหรือว่ายังไงหรือว่าลูกป่า
อันนั้นผมก็ไม่ทราบนะ ต้องลง
ถ้าเราเข้าใจว่ามันอยู่ลึกเข้าไปข้างในแล้วมัน
เออ
อ๋อมีแค่นี้ครับ
เนื้อที่มันกว้างแบบนี้เลยนะ
เนี่ยเป็นแกแบบนี้ครับ
นิดเดียวนึง
ลุง
ที่ระเบิดทำแบบนี้อยู่
ครับผมลุงแกถม
ป่า
ประชาชนชาวบ้านเขาก็มีรายได้เนาะ
ดินขึ้นมา ครับผมใช่
ถ้ามองเนี่ยนะมองในมุมนี้เนี่ยนะ
ธรรมชาติ
ก็ว่ากันไป
เนาะแล้วแต่ความคิดของคน
ครับใช่
ว่าคิดยังไง
ต่างคนต่างความคิด คิดดีก็ได้ดีคิดไม่ดีก็รับไป
แม่เจ้า ป้าคำใส
หืม
ป้าคำใสตะกี้ก็รู้จัก
ครับ ร้านแม่คำใสครับ
เราจะมาเปิดร้านขายของ
ครับ ส่วนผมก็ซื้อบ้านต่อพี่ดาไว้แล้วก็
เจ้าก็ได้บอก
ครับ
ซื้อเท่าไหร่
ฮะ
เท่าไหร่ราคาอยู่
อ๋อผมซื้อเฉพาะตัวบ้านไหม
โอ้
ดินไม่ได้ซื้อบอก
เวลาจะรื้อออกไปไปสร้างเนาะ
ก็ยกไปเลยครับ หลังนู่นครับดูเลยกองหินไปไหน
โอ้เป็น
ครับ
เฮ็ดให้คนรวยหลายเด้อบ้านกกอกเด้อ
ไม้
โอ้ไม่ใช่รวยหรอก
เป็นเศรษฐีบอก
บอ
คน
คนธรรมดานี่แล้ว
คนชอบเนาะ
หาเช้าก็แล้วก็กินตอนเย็น
หาเช้ากินข้าม
อ่า
บ่ต้องกินข้าวกินเย็นเนาะ
แต่กินข้ามเดี๋ยวมันจะอ้วนเงาหาเช้าแล้วก็กินตอนเย็น
เออ ไปนะคะขอบ
ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับโชคดีครับสวัสดีครับ
แล้วอัน ที่ว่าลุงพลเราขี่มอเตอร์ไซค์ไอ้อะไรนะไปวัด
แม่
ไอ้
เจ้ามาเช่าอยู่เลย
เส้นไหน
วัดอะไรครับ
ไปวัดไอ้จะ ยางอะไรนะในข่าวนะแล้ว
อ๋อ
อยู่ตรงไหนเส้นทาง
ผมไม่รู้เลยครับ ผมไม่รู้ครับนั้น
อะไรลูก
<laughs>
เข้าห้องน้ำเออนี่เดินไปทางนั้น
โอ้ยอันนี้ก็ป่ายางเขานี่ก็ได้ ป่ายาง
ไม่ซื้ออะไรเหรอคะ
ทางเขาไปกรีดยาง
สีขาวก็มีนะคะ
ป้าคำใส
จ้า ป้าข้าวใส่ค่ะ
นี่แม่คำใสตัวจริง
ค่อยติดตามมัดทุกคน
โอ
ครับขอ้บคุณหลายๆด้วยครับ
ยขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัยครับ ครับผมครับนี่ก็เป็น FC นะครับ ที่มาเยี่ยมชมสถานที่แล้วก็มา คุยมาถามกันนะครับผมนะ บางเรื่องบางราวมันก็เป็นเรื่องของ กฎหมายเนาะ พูดไปก็ใช่ว่า นะครับ ก็คอยดูคอยติดตามกันไปครับผมสวัสดีนะครับคลิปนี้ก็ จบไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง อ้อพอเพียง Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ